ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านนะครับผมซัลมาน มูเก็มจากสถาปนิกมุสลิมเพื่อชุมชน เรามี framework การทำงานที่มี site แบบ urban แล้วก็แบบ rural ไปพร้อมๆกันโดยลำดับแรกเราให้ความสำคัญกับงบประมาณการก่อสร้างถัดมาก็คือสภาวะแวดล้อมของผู้ใช้อาคารสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของความงามทางสถาปัตยกรรมซึ่งเกิดขึ้นจากข้อจำกัดต่างๆของแต่ละโครงการ เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับเรามากๆเราเป็นสถาปนิกในพื้นที่ชนบทที่ทางสมาคมมองว่าเข้าไปช่วยเหลือในส่วนของ การนำเสนอแนวความคิดตรงนั้นได้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับเรามีความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือเรารู้จักชาวนาไทยอีสานเนี่ยผ่านสื่อมาสักระยะและหลังจากนั้น เมื่อมีการได้พูดคุยกันได้ประชุมกันได้มีการแลกเปลี่ยนแนวความคิดชีวิตระหว่างกันเนี่ยด้วยบรรยากาศของสถานที่ที่เราทำงานอยู่ก็คือมีความเป็นชนบทร่วมกันนะครับผมทำให้ภาษาที่เราใช้สื่อสารระหว่างกันวิธีคิดมันจะมีความง่ายๆตรงไปตรงมา ใกล้เคียงกันทำให้คอมไบระหว่างกันเนี่ยง่าย มากๆเลยครับผม